นอกลู่สุดท้ายไปแม่สอดจังหวัดตากครับ พาท่านผู้ชมมาที่หอประชุมโรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ชมพิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรตินักเรียนหญิงชั้นม หก ของโรงเรียน คุณครูอาจารย์นักเรียนเกือบ แปดร้อย คน ร่วมเป็นสักขีพยาน และชื่นชมความดีที่นางสาวบรรณพรคำโสภา นักเรียนชั้นม หก อายุ สิบแปด ปี ของโรงเรียนทำความดีเอาไว้ ภายในงานมอบทั้งเกียรติบัตรและเงินทุนการศึกษาให้กับนางสาวบรรณพร ถามว่าเธอทำความดีอะไร ได้รับคำตอบว่าเย็นวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมา หลังเลิกเรียน บรรณพรก็ไปเข้าเวรเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของสมาคมกู้ภัยพายัพอยู่ที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก เข้าเวรได้ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง มีผู้มาแจ้งขอความช่วยเหลือ บอกว่าชาวกะเหรี่ยงท้องแก่คนหนึ่ง ลูกโผล่หัวออกมาแล้ว นั่งอยู่ข้างถนนไปช่วยที บรรณพรซึ่งเป็นหน่วยกู้ภัยจิตอาสามาสามปีแล้ว เคยอบรมการทำคลอดฉุกเฉิน หอบเครื่องมือไปช่วยทันที ดูบรรยากาศที่เธอช่วยครับ ไม่ตื่นเต้น ไม่ตกใจ นิ่งมาก
มีลูกกี่คนแล้ว
ทำคลอดอย่างทะมัดทะแมง ทั้งทั้งที่เป็นเด็กสาวอายุแค่ สิบแปด ปี
ดูได้ดูได้ดู ดูเวลาได้
ทุกอย่างสำเร็จด้วยดี เด็กปลอดภัย แม่ปลอดภัย ครูบาอาจารย์และโรงเรียนภาคภูมิใจมาก
โอ้ชินเลยว่ะ ลงมาบอล
เป็นคนเก่ง เป็นเด็กดีจริงๆครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ข่าวนอกโลก